การศึกษากันชั่วคราว หมายความว่าเอาไว้เป็นเครื่องนำประพฤติปฏิบัติ แต่สำหรับเรื่องบุคคลตัวอย่างนี้วันนี้ก็จะไม่ขอนำพระสูตรมากล่าว จะนำเรื่องราวที่ผมเองผ่านมาเป็นการตายวาระที่สอง และอย่าลืมว่าก่อนที่ผมจะตาย ผมมีความเคารพในพระธรรมส่วนหนึ่ง ทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจบทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ นั่นก็คือใช้คำภาวนาว่าพุทโธเป็นปกติ แต่สำหรับว่าตอนหลังนี้ตอนที่ขณะที่มาบวช หลวงพ่อปาน มีกฎให้ปฏิบัติคือหนึ่งในจรณะ15ประการ ต้องทรงกำลังให้ครบถ้วน ประการที่สอง บารมี10ประการ ต้องทรงกำลังประจำใจ ประการที่สาม กรรมฐาน40อย่างต้องรู้ครบถ้วนบริบูรณ์และก็ทำได้ ประการที่สี่ จะต้องมีจิต ประกอบไปด้วยกิจของสงฆ์ทุกอย่างที่จะพึงกระทำ ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ผ่านมาจากการตายวาระที่หนึ่งและเข้ามาอุปสมบท แต่ว่าในเวลาที่จะพบกับความตายครั้งที่สองนี้ผมไม่ได้อยู่ที่วัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพราะว่าเวลานั้นหลวงพ่อปานมรณภาพแล้ว ต้องไปศึกษาพระบาลีอยู่ในกรุงเทพ ภาระในเวลานั้นบรรดาท่านทั้งหลาย ผมมีภาระหนักมากหนึ่งต้องปกครองพระอยู่40องค์เศษ และประการที่สองพระองค์หนึ่งในวัดนั้นก็มีกฎว่ารับลูกศิษย์ได้องค์ละ2คน ก็มีเด็กคือลูกศิษย์ที่มีประจำอยู่80คนเศษ ภาระของผมต้องปกครองด้วยและก็เลี้ยงดูด้วย เป็นนักเทศเทศได้เงินปีมากๆแต่ก็ไม่เคยมีเงินเหลือ เพราะว่าสมัยนั้นพระในกรุงเทพมีความลำบากมากบิณฑบาตไม่พอฉัน จะพอก็แต่เพียงตอนเช้าเท่านั้นตอนเพลไม่มี โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับเด็กวัดก็เป็นเด็กนักเรียนนักศึกษา พ่อแม่เขาไปฝาก เขาก็รับรองทุกอย่าง เรื่องอาหารการบริโภคไม่ต้องเกี่ยวข้อง เขาจะส่งอาศัยได้ที่อาศัยนอนเท่านั้น แต่เมื่ออยู่เข้าจริงๆก็ปรากฏว่าอย่างดีแกก็ห่วงอยู่2 เดือนนอกจากนั้นก็เป็นภาระของผม เมื่ออยู่ด้วยก็จำจะต้องเลี้ยง ต้องดู เป็นภาระหนัก ฉะนั้นเงินจากการเทศการสวดไม่เคยเหลือที่กระเป๋า เป็นค่าอาหารการบริโภคดีไม่ดีเสื้อกางเกงก็ไม่มีค่ารถไม่มีก็ต้องให้ไปด้วย นี่เป็นอันว่าเขาลูกไปมอบให้แก่วัดจริงๆไม่ได้ส่งเสียลูกเป็นส่วนใหญ่ และนอกจากนั้นงานปกครองก็หนัก เป็นครูสอนนักธรรมด้วย และก็ต้องเรียนบาลีด้วย ภารกิจแห่งการทำสมณธรรมเกือบจะไม่มี กำลังจิตในตอนนี้ก็ทรงอยู่เพียงว่าในขั้นอุปจารสมาธิบ้าง บางทีก็อาจจะถึงฌานสมาบัติบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาไม่ดีนัก ถ้าจะพิจารณาตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันจะพล่องไปมาก ในเมื่อมีภาระมากมีกิจมากอย่างนี้การที่จะใช้เวลาเจริญสมณธรรมโดยเฉพาะ มันก็ทำไม่ได้ แต่ว่าผมก็เป็นคนมีนิสัยอย่างหนึ่ง คือไม่ยอมให้อารมณ์ว่างเฉยๆเวลาว่างจากการงานผมก็ทำงานตามเรื่องตามราวของผม งานของผมก็คืองานของจิต ดีไม่ดีเพื่อนๆมาคุยด้วยกันบางครั้งผมก็เกือบจะฟังไม่รู้เรื่อง เพราะห่วงกำลังจิตคิดว่าความดีที่ได้ศึกษาไปจากหลวงพ่อปาน มันจะสูญเสียไปเสียหมด แต่ได้ว่าการที่จะใช้เวลาที่ปฏิบัตินั่งเจริญสมาธิมันหาไม่ได้ ได้อยู่ก็เวลาว่างคือเวลาเดินขณะตอนเช้าไปบิณฑบาตนี่เป็นโอกาสสำคัญ ตั้งแต่เดินไปถึงเดินกลับก็พยายามรักษาอารมณ์อยู่ตลอดเวลา เวลาฉันอาหารฉันองค์เดียวไม่มีใครเขากวน เพราะพระลูกศิษย์ฉันออกไปเวลานั้นก็ใช้เวลาอีกเป็นเวลาหนึ่งที่ใช้เวลาที่พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา แล้วก็มีความรู้สึกอยู่ว่าคนที่กินข้าวอยู่อย่างนี้เช่นเดียวกับผม เขากินกันมามากแล้วก็ตายไปจำนวนนับไม่ถ้วน ฉะนั้นการกินของเราจึงไม่มีความหมายในเรื่องรสอร่อย มีความต้องการอยู่อย่างเดียวคือกินเพื่อยังอัตภาพให้เป็นไปเท่านั้น แล้วคิดอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะต้องตายอย่างกับชาวบ้านเขาตาย แล้วความตายของเราจะไปทางไหนมันก็เป็นเรื่องของกฎของกรรม งานหนักมากที่สุดการเรียนบาลีบรรดาท่านทั้งหลายหนักในการท่อง แล้วก็ต้องหนักในการซ้อมเรื่องของตัวเองที่จะต้องไปเรียน เมื่อเรียนกลับมาแล้วได้รับคำสั่งสอนจากครูบาอาจารย์ก็ต้องกลับมาซ้อมเพื่อความทรงจำให้ความรู้ทรงตัว และก็ต้องทำการบ้าน สำหรับการสอนก็ต้องเตรียมการสอนในการดูหนังสือ แล้วก็เตรียมปัญหาไปเพื่อนักเรียนนักศึกษา กลับมาก็ต้องนำปัญหาของนักเรียนนักศึกษามาตรวจ เป็นอันว่าเวลาวันหนึ่งวันหนึ่งหาเวลาว่างยากเต็มที เรื่องที่จะใช้เวลาไปเที่ยวเตร่มันไม่มีจะมีเวลาอยู่นิดเดียว คือเวลาประมาณ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ก็จะหาเวลาไปเดินเล่นรอบๆบริเวณวัด เพื่อจิตใจมีอารมณ์โปร่ง หลังจากนั้นจิตก็จมอยู่กับตำราตลอดเวลา เมื่อว่างจากตำราก็ใช้จิตกำหนดจิตรักษาอารมณ์จิตเท่าที่จะพึงทำได้ ถ้าดูอาการจริงๆแล้วผมว่าผมเลวลงกว่าเก่า ถ้าจะไปเทียบกับอารมณ์ก็รู้สึกว่าอารมณ์มันว่างๆชอบกล เวลานั้นผมรู้สึกว่าจะเป็นคนพูดน้อย มีคนหลายท่านด้วยกันที่เขามาพบในตอนหลัง เขาบอกว่าไม่คิดเลยว่าพระองค์นี้จะบวชอยู่ได้นาน เพราะว่าในเวลานั้นเวลาเดินบิณฑบาตได้อยู่ที่ไหนก็ตามผมเป็นคนเฉย เวลาจะพูดก็พูดโดยธรรมโดยเฉพาะในกิจที่จำเป็น โดยมากไม่ค่อยอยากจะพูดกับใครทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากลัวเกสรจะร่วง คำว่าเกสรก็คืออารมณ์ของสมาธิและวิปัสสนาญาณ ตอนนี้ดีไม่ดีไม่ร่วงเอาเฉยๆสิ่งที่ระวังที่สุดก็คือนิวรณ์5ประการนี่เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังมาก เพราะมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราบวชที่ท่านเรียกว่าเนคขมะบารมี ถ้าเราปล่อยให้นิวรณ์5ประการนี้เป็นเจ้าประจำหัวใจของเรา เราก็ไม่สามารถจะเรียกตัวได้ว่าเนคขมะบารมีแน่นอน และอีกประการหนึ่งนั่นก็คือบารมี10จรณะ15ประการ รวมความว่าสิ่งทั้งหมดนี้จะต้องทรงตัวอยู่เป็นปกติ แล้วการพิจารณาร่างกายว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเรา อันนี้ก็ต้องทรงตัวอยู่เป็นธรรมดา แต่มันก็ทรงได้ดีไม่มากเพราะใจมันก็ไปห่วงตำราสำหรับเรียน ห่วงตำราสำหรับสอน รวมความแล้ว รู้สึกว่าตัวเลวกว่าเก่า แต่ว่าท่านหลาย วันปีนั้นถ้าผมจำไม่ผิด มันหลังสงครามโลกครั้งที่สองนี่ผมจำไม่ได้แน่นะ ว่าจะเป็นพ.ศ.เท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้จดพ.ศ.มา เป็นนั้นว่าวันหนึ่งในตอนเช้า ความจริงเวลานั้นไอ้โรคระบาดหนักมันก็เกิดกับประชาชนเหมือนกัน เวลานั้นเขาเป็นโรคไทฟอยด์กันมาก อย่าลืมว่าผมตายครั้งที่หนึ่ง นั่นก็คือมีโรคอหิวามาก คราวนี้โรคไทฟอยด์เล่นงานชาวบ้านหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ยารักษาโรคยังดีไม่พอยังไม่ค่อยจะมี เพราะยาของเราขาด วันหนึ่ง ผมฉันยาขนาดหนึ่ง ยาขนาดนี้เป็นยาเขาบอกว่ายาดีมากถ้าใครกินเข้าไปแล้วก็จะมีความสุข เป็นยาต้ม แต่ความจริงก็ไม่ได้กินแต่ผมคนเดียวคนอื่นเขากินกันมาก่อนในคณะที่อยู่ร่วมกัน ทุกคนก็บอกว่ายาขนาดนี้กินแล้วมีความสุขมีความสบายท้องโปร่งใจโปร่งสมองโปร่ง เหมาะแก่นักเรียนนักศึกษาและท่านที่ใช้สมอง พระอื่นกินแล้วมีความสุขผมก็ลองบ้าง พระที่รินมาให้ตามที่ท่านทั้งเคยฉัน มันก็ไม่มากไปมาย ประมาณของมันก็ประมาณอยู่แค่ประมาณครึ่งถ้วยชา ไม่น่าจะมีเป็นโทษ แต่พอฉันยาขนาดนั้นเข้าไปไม่นานใช้เวลาประมาณสัก15 นาที ท้องก็เริ่มถ่ายหนัก ถ่าย3 ครั้งหมดแรง ตอนหมดแรงนี้เอง จิตหวิวมีอาการเหมือนกับมีอาการครั้งแรกจำได้ แต่ถ้าว่าความรู้สึกปวดมนในท้องมันมีอยู่บ้าง ก็ใช้กำลังใจเข้าข่มเท่าที่จะพึงทำได้ ตอนที่ใช้กำลังใจเข้าข่มนี้รู้สึกว่าไม่หนัก เพราะอะไรทุกขเวทนาหนัก มันทั้งเสียดทั้งปวดในท้องอาการเหมือนเดิม นี่เป็นอันว่าผมกล้าพยากรณ์ได้ว่าถ้าผมจะตายจริงๆมันก็ไอ้โรคเกี่ยวกับลำไส้เรียกกระเพาะนี่แหละ เพราะถ้ามันจะเอาตายคราวไหน <coughs> คราวใดที่จะมีการอับปางของชีวิตมันก็เป็นโรคกระเพาะนี่เป็นเรื่องสำคัญ เป็นอันว่าการป่วยคราวนั้นทั้งปวดทั้งเสียด อาการปวดเสียดเริ่มขึ้น ตอนนี้เองบรรดาท่านทั้งหลาย กำลังใจก็มีความคิดว่าชีวิตของเราคราวนี้เราอาจจะตายก็ได้ ยังไงยังไงเราก็ต้องตายแน่เพราะว่าสภาพการมีเป็นครั้งแรกไม่ได้ผิดกัน เว้นไว้แต่ว่าการเป็นคราวนี้รวดเร็วกว่าเก่า ก็นอนลงไปยาจะฉันมันก็ไม่มีเพราะหลังสงครามโลกครั้งที่สอง <coughs> มียาแก้อื่นไม่มีก็มีแต่ยาเล็กน้อยก็ฉันเข้าไป เวลานอนป่วยลงไปจริงๆกลับจิตมีความรู้สึกสบาย ทุกขเวทนามันเกิดขึ้นกับกายอย่างมากแต่มีความรู้สึกว่าเราอาจจะตายก็ได้ นี่เมื่อมีความรู้สึกว่าเราจะตายก็ตัดสินใจว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรทั้งหมดเป็นของเรา แม้แต่ร่างกายเป็นนี้มันก็กำลังจะพังเป็นวาระของมัน แต่ว่ามันจะมีสภาพเป็นอย่างไรเป็นเรื่องของมันแต่การตายคราวนี้เราก็ไม่ได้มีความมุ่งหมายว่าจะไปไหน เพียงรักษากำลังใจให้เป็นสุข เวลานั้นร่างกายถึงจะมีทุกขเวทนาหนัก แต่ก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งที่ผมคิดว่าผมเลวลง แต่พอจิตเข้าจับเข้าถึงระดับนี้ปรากฏว่าจิตมันมีกำลังดีขึ้น ดีขึ้นตรงไหนมันมีความโปร่งมีความสบาย ทุกขเวทนาใดๆที่ปรากฏก็ไม่มีความรู้สึก ตอนนี้เขาเรียกกันว่าอารมณ์ที่เราสะสมไว้ทีละน้อยละน้อยตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก มาถึงตอนเป็นผู้ใหญ่ที่อยู่กับหลวงพ่อปานใช้อารมณ์เครียด แต่ว่าเวลานี้อารมณ์ถอยลงเพราะมีภาระมากเข้าใจว่าจะเลวลง นี่เพราะอาศัยการสั่งสมตัวทีละเล็กๆน้อยในการเจริญสมถะวิปัสสนา และอาศัยเมตตาบารมีที่เคยปฏิบัติมันก็มารวมตัวกัน แทนที่จะหนักในด้านทุกขเวทนากลับมีอารมณ์จิตสบาย มีความโปร่ง อารมณ์จับอยู่แต่เพราะคำว่าพุทโธ พอจิตจับคำว่าพุทโธก็นึกว่าพระนามนี้เป็นพระนามความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนเราจะไปที่นั่น ถ้าวาสนาบารมีมีไม่ถึง ก็จะขอพยายามไต่เต้าไปทุกขั้นจนกว่าจะพบพระพุทธเจ้าให้ได้ นี่เป็นอนุว่ากำลังใจของผมก็ยังถือพุทธานุสติกรรมฐานเป็นสำคัญถึงแม้เวลานี้ก็เหมือนกันผมยังไม่ได้ทิ้ง เวลานั้นรู้สึกว่าสายตามองสั้นเข้ามาทีละน้อยละน้อย มองที่แรกเห็นไกลขณะเดิมต่อมามันสั้นเข้ามาทุกทีทุกที สั้นเข้ามาจนกระทั่งพระกับเณรนั่งอยู่ข้างๆมองไม่เห็นพระไม่เห็นเณร แต่จิตใจก็จะมีความโปร่งจิตใจมีความสุขทุกขเวทนาไม่ได้เบียดเบียน ตอนนี้ถ้าจะพูดกันก็ถือว่าจิตอารมณ์จิตเป็นฌานนั่นเอง นี่ท่านทั้งหลายจงจำไว้ว่าอารมณ์จิตที่เป็นฌานน่ะไม่ได้หมายความว่าเคร่งเครียดตัวแข็งเหมือนคนจะตายไม่ใช่งั้นก็คืออารมณ์ใจสบาย อารมณ์ใจที่ไม่ยุ่งกับทุกขเวทนาเขาเรียกกันว่าอารมณ์อุเบกขาอารมณ์ ตอนนี้ขอท่านโปรดทราบว่าเป็นเรื่องของฌานโลกีโดยเฉพาะ ใจมีความสุขใจมีความสบาย ในอากาศ หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นแพรวพราวไว้ด้วยเทวดาและพรหม เทวดานางฟ้าบางคนก็มายกมือไหว้บ้างบางท่านก็มานั่งใกล้ๆเอามือลูบเอามือไล้บ้าง บางท่านก็สนทนาปราศัยด้วยวาจาที่ไพเราะ ทำให้ลืมร่างกายลืมทุกขเวทนาทั้งหมด ตอนนั้นมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่าร่างกายมันใหญ่โตมากเหมือนกับถ้ำลูกใหญ่ แต่ว่าตัวของเราจริงๆนั่งอยู่ในถ้ำมันมีเครื่องประดับแพรวๆมีสภาพเหมือนพรหมแต่ว่าสวยมาก คราวนี้ร่างกายสวยกว่าคราวก่อนมาก นี่ทำยังไง ตอนนี้ก็มานั่งตัดสินใจ ว่าเราควรจะอยู่ต่อไปหรือว่าควรจะไปเสียจากร่างกายอันนี้ เรื่องความห่วงใยร่างกายไม่มีในขณะนั้น ใจมีความสุข กายใหม่ที่ได้มาสวยสดงดงามมีความเบา มีสภาพเป็นสุข ไม่มีความหนักเหมือนกายเก่า เห็นกายเก่าโตเท่าถ้ำของภูเขาภูเขาหนึ่งกว้างขวางมาก ต่อมาก็มานั่งตัดสินใจใหม่ว่าถ้าข้าพเจ้ายังจะควรอยู่หรือควรไป ถ้าหากว่าจะควรจะไปก็ขออย่าให้มีอะไรปรากฏขึ้น ถ้าหากว่าควรจะอยู่ต่อไปขอฉับพลันรังสีรัศมีหกประการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพวยพุ่งมาเป็นเพดาน พออธิษฐานเสร็จก็ปรากฏว่าฉับพลันรังสีรัศมีหกประการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุ่งมาเป็นเพดานทรงอยู่ประมาณ5 นาทีก็หายไป ก็มานั่งคิดในใจว่าการอยู่ต่อไปกับการไปคราวนี้นี่ใครจะดีกว่ากันมันยังไม่แน่ ถ้าอยู่ต่อไปถ้าเลวกว่านี้หรือเท่านี้เราก็ไม่ควรอยู่ อยู่ไปก็เหน็ดเหนื่อยขาดทุนเปล่าๆถ้าอยู่ต่อไปจะดีกว่านี้ก็ควรอยู่ จึงได้อธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง ว่าถ้าอยู่ต่อไป ถ้าจะมีวาสนาบารมีในด้านสมณธรรมเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ไม่เคยพูดถึง ถ้าจะดีกว่านี้ก็ขอได้โปรดให้มีทัก ฉับพลันรังสีรัศมีหกประการ ขององค์สมเด็จพระวิชิตมารพวยพุ่งมาแล้วก็วนเป็นทักษิณาวัตร ถ้าอยู่ต่อไปจะมีความดีเท่าเดิมหรือเลวกว่าเดิม ก็ขอพระรัศมีทั้งหกประการจงอย่าปรากฏ พออธิษฐานเสร็จก็ปรากฏว่าฉับพลันรังสีรัศมีหกประการขององค์สมเด็จพระวิชิตมารพวยพุ่งมาแล้วก็วนเป็นทักษิณาวัตร เป็นอันว่ามีความเข้าใจว่าถ้าอยู่ต่อไปความดีจะดีกว่าเดิม จึงได้ตัดสินใจอยู่ พอตัดสินใจอยู่ในขณะเดียวกันนั่นเอง เมื่อฉับพลันรังสีรัศมีหกประการขององค์สมเด็จพระวิชิตมารหายไป ก็ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งนุ่งขาวห่มขาว แต่ความจริงท่านบอกภายหลังว่านุ่งเหลืองห่มเหลือง เห็นเป็นขาว เอายาก้อนหนึ่งมาถวาย เพราะว่านิมนต์ฉันยาก้อนนี้ รับยามาฉัน มันมีรสเหมือนกับดินธรรมดา ท่านก็บอกว่าร่างกายที่ป่วยคราวนี้ขาดธาตุดินธาตุดินบกพร่อง เมื่อฉันยาเข้าไปแล้วแต่ยานี่รสเหมือนดินแต่กลิ่นหอมเป็นพิเศษ แล้วท่านก็บอกว่าวันมะรืนนี้ที่รับเทศไว้ที่จังหวัดสมุทรสงครามไม่ต้องให้ใครไปแทน ฉันยานี่หายร่างกายจะมีกำลัง จึงได้เรียนถามนั้นว่าท่านคือใคร ท่านผู้นั้นยิ้มท่านก็ถามว่าจำโยมไม่ได้หรือ นี่โยมมาในเขตพระก็เลยต้องนุ่งผ้าเหลืองห่มเหลือง แต่ความจริงเครื่องแบบของโยมจริงๆเมื่อเข้าเครื่องครบมันเป็นสีเขียว เท่านี้ก็เป็นอันทราบชัดว่านั่นท่านผู้นั้นคือพระอินทร์นั่นเอง เพราะว่าพระอินทร์นั่นท่านเคยรับรองว่าท่านเคยเป็นบิดามาหลายแสนกัป ก็คือหลายแสนชาติเหมือนกันว่ากันนานนัก เมื่อท่านยาท่านให้สัญญาแล้วท่านก็ถอนตัวกลับตอนนี้ก็มีความรู้สึกตัวขึ้นมา ไม่ทราบว่าเวลากายมันผ่านไปสักกี่ชั่วโมง เพราะว่าบริเวณนั้นทั้งคนทั้งพระทั้งเณรเต็มไปหมด เขาแจ้งบอกว่าท่านตายไปตั้งหลายชั่วโมง ความจริงก็ต้องคิด ว่านั่นมันยังไม่ตายทำไมเขาจึงรู้สึกว่าตาย แล้วเมื่อความมีความรู้สึกก็มาก็รู้สึกว่าเรี่ยวแรงนี่มันดีผิดปกติ ดีเสียกว่าเดิมเมื่อก่อนที่ยังไม่ป่วยเสียอีก จึงถามท่านหลายเหล่านั้นว่าทำไมท่านจึงบอกว่าตายแต่ความจริงผมไม่ได้ตายเพราะมีความรู้สึกอยู่เสมอ แล้วก็มีหมออยู่ใกล้หมอเขาก็บอกว่าท่านตายแน่ครับ ผมมานี่อยู่ช่วยแก้อยู่ตั้งนาน ทำยังไงยังไงอาการไข้อาการของท่านก็ไม่ดีขึ้นผมคือคิดว่าจะไม่ฟื้น แต่ว่าอยู่ดีๆท่านก็กลับมีลมหายใจขึ้นมาเฉยๆต้องตายแน่ เวลานั้นก็ต้องขอบพระคุณท่านผู้มีพระคุณใหญ่ท่านหนึ่ง นั่นก็คือท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์วัดอนงคารามซึ่งเป็น พระที่ควรกับการบูชาอย่างยิ่งมีปฏิปทาคล้ายคลึงหลวงพ่อปาน เพราะในขณะที่ปรากฏว่าลมปราณไม่มีที่เขาเรียกว่าตายตอนนั้น ท่านมีบัญชาไว้ว่าจงอย่ายุ่งกับร่างกายของพระองค์นี้ จนกว่าจะได้รับคำสั่งให้จัดการศพ ถ้ายังไม่ได้รับคำสั่งให้จัดการศพเมื่อไรห้ามแตะต้องกายปล่อยให้อย่างนั้นใครจะเข้าไปยุ่ง แต่ว่าถ้าจะให้การรักษาพยาบาลทำได้ทำการแก้ไขทำได้แต่ว่าการคิดว่าจะ มัดสายกระสังจะอาบน้ำฝนที่จะนะจะอาบน้ำศพที่จัดการเผาห้ามคิด นี่เป็นอันว่าพระคุณเจ้ารูปนี้เป็นพระที่ควรแก่การบูชา องค์นี้นะไม่มีใครรู้ท่านว่าท่านเป็นอะไร รู้แต่เพียงว่าท่านเป็นเจ้าคุณท่านเป็นสมเด็จ แต่ถ้าว่ากำลังจิตของท่านที่บรรดาท่านทั้งหลาย หากว่าท่านไม่มีความรู้พิเศษจริงท่านก็ต้องยอมให้เขาจัดการศพ ดีไม่ดีผมเมื่อขณะที่มีความรู้สึก ก็อาจจะถูกสายกระสังมัดตรึงจนขยับตัวไม่ได้ และก็อาจจะตายไปเพราะสายกระสังรัดคือให้ใจไม่ออกก็ได้ ท่านี้ชื่อว่าเป็นการตายครั้งที่สอง แต่ตายแล้วยังไม่ไปเพียงแค่ตั้งท่าว่าจะไป ที่นำมาเล่าให้แก่บรรดาท่านทั้งหลายได้รับทราบ ก็เพราะว่าการทรงจิตอยู่ในจรณะ15บารมี10อิทธิบาท4และก็พรหมวิหาร4การละอคติ4เป็นความดีที่สามารถจะทำตนของตนให้เป็นที่พึ่งแก่ตนได้เป็นอย่างดี ตามที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าอัตตาหิอัตโนนาโถตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตน โกหินาโถปโรสิยาใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ แล้วก็เมื่อเราฝึกฝนตนดีแล้วไซเราก็จะได้ที่พึ่งอันบุคคลพึงได้โดยยากที่เวลามันจะหมดเลยไม่พูดถึงบาลี เป็นอันว่าสำหรับเรื่องการตายในวาระที่สองนี้เวลาหมดแล้วนี่ท่าน ก็ต้องขอระงับไปก่อน